แม่บอกให้แกลดน้ำหนัก แม่บอกให้แกลดน้ำหนัก จับมาเลย เนี่ย เอามาเลย จับมาเลยภูมิ นั่น Ta den, ta han.
Ta det här.
Sluta!
Ta den där.
ก็เฮ็ดเอาเอง แล้วนี่ระวังตอไม้ลูก เห็นไหม ตอไม้มัน vass นะ มันแหลมอ่ะ เนี่ยมันจะเหยียบแล้วมันทะลุ ทำเองเนี่ยนะ แกตายแล้ว เขาจับแกได้แล้ว ก็เอาแขนเสื้อไง Ta arm มานะ อ๋อ เออ นั่นแหละ หัดทำเอง Så หวด เนี่ย ปุ๊บปั๊บแกวิ่งจับเขาทีนี้ สวัสดีค่ะ อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ มื้อนี้ 7-8 องศาค่ะ มีแดดออก แม่ปูพาเด็กน้อยมาเดิน สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ มื้อนี้แม่ปูหยุดค่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยพาสามชะโมน ไหนของใครของมัน ถือใครถือ ไหนปั๊บ มันจะหล่นลงไป อย่าลูก มันจะหล่นลงไป พาสามชะโมนมาเดินปลดปล่อยพลังงานค่ะ พอมื้ออื่นแม่ปูเฮ็ดงานเช้า เอางานเช้า ว่าง อะไรอะ
Jag har den.
โอ้ แกนี่ก็จินตนาการเยอะ แฟนตาซีมากไปแล้วนะ ตามในป่าในเขาก็เริ่มมีสีเขียว สีของใบไม้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ หิมะละลายหมดแล้วนะคะ อาจจะเห็นเริ่มมีสีสันขึ้นมา พวกดอกไม้ หัวดอกไม้พวกนั้นเป็นหัวค่ะ ดอกไม้ป่าก็เริ่มขึ้นมาแล้ว เดินดีๆ ระวังงูกันด้วยนะลูก พอมันมีแดดน้อยแล้วพวกงูน้อยมันจะมาขึ้นมาตากแดดกันค่ะ นี่ Akta ormar också. ใช่อยู่ค่ะ ป่านี้ ป่าของเขามันมีเส้นทางที่มันเป็นแบบว่าทะลุหากันหมดได้ทุกจุดจังซี้ค่ะ ก็เลยบ่เป็นตาย้านปานใด พาเด็กน้อยมาย่างได้ เออ เดินไปตามเส้นทางลูก อย่าออกนอกเส้นทาง สีมันกะป่าเดียวกันที่แม่ปูเคยพาเด็กน้อยมายางเคยออกเคยมีลงคลิปไปแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมันจะเป็นหน้าร้อนค่ะ หน้าร้อนกับสีเขียว มีดอกไม้สีสันของดอกไม้งามแน่ อันนี้มันก็จะใบไม้ก็แทบบ่มีแล้วล่ะค่ะ นอกจากว่าต้นสนบางประเภทแค่นั้นยังชนิดนี้นะคะ มันก็จะยังคงใบสีเขียวอยู่ค่ะ เด็กน้อยหยุดอาทิตย์หนึ่งค่ะมันเป็นเทศกาลอีสเตอร์ก็ได้หยุดอาทิตย์หนึ่ง
Jag vantar. Det låter som att det bara finns fem.
ถือดีๆ ไหน Vilket hål ไหนรูไหนหลุมไหน
Den där!
อ๋อ Fågelhus
Ja.
ฮะพุ่ม อ้วนแกมายืนอยู่ตรงนี้แกเห็นไหมน่ะ ต้นไม้ต้นโน้นน่ะ ตรงนี้
Kolla på det ruttet mogna träd. Kanske där. Jag ser inte den. Och där!
เออ เออ เออ
Det ser mest ut som en ekorre.
อะไร
Oj, titta! En kråka! En kråka! Det låter kråka. Ja! Så är det lingon. Det är inte lingon, men det
มันไม่ใช่ยาโล
Det kan vara en fälla. Det kan vara en fälla. Länge, länge sedan när jag var.
มันลิงง่อนซะที่ไหนแล้วลิงง่อนมันไม่ใช่ต้นอย่างนั้น
När jag var i och vatten har upp.
ก็หิมะมันละลายไง Snö smälte eller is eller någonting
Vänta, mamma, is. Om man tar is och tar bort isen, då blir det vatten.
เออ
Så det var is på vatten.
ก็ถ้า น้ำแข็งกับหิมะมันละลายมันก็กลายเป็น
Så mamma,
น้ำไงลูก
vattnet var jättelite, men när det var vinter, att det var is, då ibland när det var snö, det blev torrt, så smälte isen så det blev högre vatten. Det är sant.
พวกแกจะนั่งพักไหม
Nej, jag vill
มันไม่มีหรอกมาดูก่อนสิมันไม่ได้มีรูนะ
Mamma, kommer ihåg när jag satt?
ไหนมันอยู่ตรงไหนมาดูสิ
Kommer ihåg när jag såg en jätte, jättestor myra?
บรรยากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ ฮะ
Vi gick här längs hämtstigen här.
Vadå?
Längs hämtstigen. Men mamma gick jag och pappa.
Till
Nej, alltså vi gick här och sen gick vi upp dig.
Det här går ut som
Men vi gick hämtstigen där.
Ja.
Och sen gick vi här. Mamma.
Jo, men det här kommer från vilket sidan?
Hämtstigen borta vid
จ้า
Mamma, ska jag säga? Där borta vid hämtstigen.
โอ้ยแม่ปวดขี้
Mamma, vad heter de? För länge sedan så gick, mamma, för länge sedan så gick vi här.
อืม ไม่ต้องแหกปากได้ไหมลูกอยู่ในป่าแกก็แหกปาก อยู่ในบ้านแกก็แหกปาก
Jag känner, jag såg inte meningen eller?
ไหนถือใครกินน้ำหมด
Alexander!
ไอ้ตัวนี้ดิกก็อุปตานุทอมิน เอาแกถือให้แม่ด้วยอ่ะ <laughs>
Men nej.
จะแหกปากเพื่อแกก็วิ่งตามเขาซะก็จบตัว
Den där gråa som kan som
เออพอปล่อยพลังเมื่อยๆสิกลับไปก็สิได้ก็เย็นอยู่ค่ะ ก็ถือว่าเย็นเย็นอยู่เนาะมันในป่าเนาะค่ะเนาะมันก็สิอยู่ในเฮือนมันก็สิออกฮ้อนจังเป็นฮ้อนๆจักหน่อยนึงแต่ว่าพออยู่ในป่าล่ะก็จะเป็นเย็นๆเดินเลียบฝั่งคลองมา เส้นทางนี้แม่ปู่บ่เคยย่างมาเลยค่ะ แต่ว่าเส้นทางนี้มันจะเข้าไปในเมืองมันจะเข้าไปห้างสรรพส่งห้างสรรพสินค้าค่ะ ในลูก เอ้ามันมี แต่แฮดอยู่ อ๋อ ตรงนี้มันมีเหรอ
Djupare in här.
อ๋อ Det blir hjortron också här. Säkert. อ๋อมันมีปลาhjortron เหรออยู่นี่ ไม่ต้องไม่ต้องแม่แค่เดินเข้ามาดูเฉยๆลูกไม่ได้เข้าไปไกล อ๋อแสดงว่าข้างในนี่โอเคแม่รู้ละ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร Men jag tror där inne här de har hjortron också. De har hjortron, vad heter den? Området där. Nej, hjortron. Nej, hjortron. Hjortron som fåglar. Vad heter den? Ja, hjortron, hjortron eller?
Vet du vad det är?
อ๋อ hjortron eller H I U H I Ö Någonting. แม่คุณชายสะอาดสิบ่ย่างสิบ่อันจ้ะว่าแล้วค่ะ ถ้าเป็นพี่ภูมินี่สิย่างเลี่ยงค่ะ ไปตรงที่สะอาด แต่คันเป็นเท้าเหียนกับอีเพชรซีอีแมงสดิงสิพากัน วิ่ง พาไปเลยค่ะ แล่นพาไปเลย ความสะอาดของแต่ละคนลูกชายแม่ปู อันนางเพชรซีกับบักเหียนนี่หม่องใดสกปรกนี่แล่นใส่ เออไผคือตาฮักเฮ็ดให้มันบ่ให้น้ำมันขัง เฮ็ดร่องน้อยๆให้น้ำมันไหลไปทางนู้น บ่ให้มันขังอยู่ฝั่งนี้ หน้าตรงนู้นก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ค่ะ มันรถวิ่งอยู่ เฮาก็สิไปใต้สะพานก็สิมีทางลอดให้ เหงื่อเริ่มออกหัวเหม่งแล้วค่ะเดินแค่นี้ก็ได้ ลอดถนนก่อนค่ะ เด็กน้อยพากันไปทางไหนเนาะ อะไรอะลูก Vi går det här. Vi går här. Nej, varför ska du gå runt där? Jag vill gå där.
Kan du få?
อ๋อ ไม่ถ้าเกิดว่าไปทางโน้นมันไกลเกินไปนี่ไม่ต้อง
Kan du filma det här?
พิมพ์อะไร ปัตตัน
Där, mamma, titta!
เออ หัวแกอย่าลงไปเยอะ มันจะหลุดลงไป ไม่ต้องโผล่เข้าไปเยอะมันหลุดลงไปนี่แม่ช่วยไม่ได้นะแม่ว่ายน้ำไม่เป็น ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งทางป่าบ้านแม่ปูนะคะ ที่เขาทะลุมา ก็ทะลุอุโมงค์ ตรงนี้มากค่ะ นี่ก็จะเป็นมอเตอร์เวย์นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ ก็จะหมายถึงว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ เป็นศูนย์การค้าศูนย์ ร้านค้า เส้นนี้แม่ปูกะบ่เคยมาสักเทื่อนึงค่ะ บ่เพราะว่าเคยแต่สงสัยว่ามันจะไปทะลุออกไส แต่ว่าบ่เคยมาสุดสักเทื่อนึงเลย มื้อนี้นั่งเพชรสี่พามาเส้นทางใหม่ คันอ้อมกับคันใส่เส้นทางเดิมคันอ้อมแล้วมันจะไกลกว่าเก่าค่ะ อันนี้มันก็จะใกล้ไปนิดนึง นานๆที่จะเห็นไอ้อ้วน <laughs> แล่นไล่จับน้อง เอาขวดน้ำมาให้แม่ก็ได้มา แกจะได้ไม่ต้องอ้างเหตุผล <laughs> Kom och se gången. แต่ลูกระวังขี้หมากันด้วยนะ ทาแลนแต่ละคน <laughs> ทาแลนไอ้อ้วนนะ ทำไม Spring som hästar, inte spring som se gången.
Jag ska
Vi ska gorilla.
Mamma ska lägga här.
Ni inte tänka om mamma. Du มาให้แม่แบก
Du, det är så
ขวดน้ำพวกแกหมดเหรอ
Alla
วิ่งไปนะถ้าลงไปข้างๆทางอะระวัง
Kan du inte ha den?
ระวังขี้หมากันด้วย
Mamma! Nej, mamma kan inte ha Jo, nej, vad hade du där?
อ่ะถ้างั้นพวกเธอก็ถือเอาขวดน้ำอ่ะจะให้ฉันวิ่งตามพวกแก นี่ระวังเพชรระวังขี้หมาด้วย ถ้ามาเดินแถวนี้เขาไม่ค่อยเก็บกันนะลูกถ้าเดินในป่าข้างทางอย่างเงี้ย
Nej, det där Axel, jag läste här från jag vet jag pratar om. På andra skallen. Funkar.
เนี่ยค่ะ พวก ใบไม้ดอกไม้เริ่มออกแล้ว เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ แล้วแม่ปูก็สิเริ่มภูมิแพ้ก็สิเริ่มมาแล้วค่ะ เวลาพวกเกสรพวกเปลือกไม้มันปลิวเสียค่ะ เริ่มแตกใบแตกหยังเสียเกสรถึงเกสรบ่ทันได้มาแต่ว่า พอเริ่มฤดูใบไม้ผลิแล้วก็จะเป็น ภูมิแพ้มาเลยคันตาคันหน้าไปเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่แดดเปรี้ยงๆแต่ว่าหิมะยังคงเหลืออยู่เพราะว่า ตอนวันจันทร์ที่แล้วค่ะหิมะตกลงมาหนักยามมื้อคืนคืนวันอาทิตย์ เสาร์วันจันทร์มากตื่นขึ้นมาขาวโพลนทั้งที่หิมะละลายหมดแล้ว นี่ยังคงเหลืออยู่นิดหน่อย เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ถึกแดดเนาะ
Jag kan
ขวดน้ำของแกอยู่ไหน
Jag ger det.
ฮะ
Jag ger det.
ถือเอาเอง
Kom igen, jag måste vara på dig.
Alex är grävlingen. Axel, du är. Jag kan
แกบลิง
springa snabbt men Axel, du är den snabbaste. Men
ไปไปเดินขึ้นไปลูกไป
jaga elefanten här, krigselefanten här. Jag är
เดี๋ยว Elefanten kan springa snabbt när de vill. Nej, inte den här sidan. Jag sa bara se gånger som kan inte springa snabbt där.
Ska jag säga saker som du har? Nej.
Ja.
Alexis, det var Alexander som hade den. Okej, ta Alexander då. Jag kan ta Alexander.
เออ
Jag kan inte bromsa ens.
เฮ็ดหยังอย่างสั่น สิแล่น หลอกเรียกภูมิมันจะไปเหมือนกอริลลา
Mamma, jag krockade Johnny. Mamma, när Alexander skulle gå så det är så kul.
แม่บอกให้แกลดน้ำหนักแม่บอกให้แกลดน้ำหนัก จับมาเลย เนี่ยเอามาเลยจับมาเลยภูมินั่น ท่อเด่นท่อหัน
Ta det här, Axel.
Sluta!
Ta det där.
Kan du knyta?
ก็เฮ็ดเอาเอง
Va?
แล้วนี่ระวังตอไม้ลูกเห็นไหมตอไม้มันวัสแล้วมันแหลมอ่ะ เนี่ยมันจะเหยียบแล้วมันทะลุ
Någonstans
ทำเอะเนี่ยนะแกตายแล้วเขาจับแกได้แล้ว ก็เอาแขนเสื้อไง ทออ้ามมานะ อ๋อ เออ นั่นแหละ หัดทำเอง ซ่อ หวด เนี่ยปุ๊บปั๊บแกวิ่งจับเขาทีนี้